เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไม สิบสี่ กุมภาถึงเป็นวันแห่งความรัก เดี๋ยววันนี้มายจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ย้อนไปสมัยของจักรพรรดินิโคลอัสที่สองแห่งกรุงโรม พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีใจคอดุร้ายและทรงนิยมการทำสงครามนองเลือด ได้ทรงตระหนักว่าเหตุใดที่ชายหนุ่มส่วนมากไม่ประสงค์จะเข้าร่วมกองทัพ เพราะไม่อยากจากคู่รักและครอบครัวไป จึงทรงมีพระราชโองการสั่งห้ามมิให้มีการจัดพิธีงานหมั้นและการแต่งงานในโรมโดยเด็ดขาด ทำให้ประชาชนทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง ขณะนั้นมีนักบุญรูปหนึ่งมีนามว่าเซนต์วาเลนไทน์ ได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่ และด้วยความปรารถนาดีนี้เองจึงทำให้วาเลนไทน์ถูกจับ และระหว่างนั้นเขายังคงส่งคำอวยพรวาเลนไทน์ของเขาเองขณะที่เขาเป็นนักโทษ เชื่อกันว่าวาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักหญิงสาวที่เป็นลูกสาวของผู้คุมขังที่ชื่อจูเลีย ซึ่งได้มาเยี่ยมเขาระหว่างที่เขาถูกคุมขังในคืนก่อนที่วาเลนไทน์จะสิ้นชีวิตโดยการถูกตัดศีรษะ เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลียโดยลงท้ายว่า From your Valentine ด้วยความกล้าหาญและที่สำคัญที่สุดเป็นเครื่องหมายของความโรแมนติก วาเลนไทน์นับเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษและฝรั่งเศส ต่อมานักบวชในนิกายโรมันคาทอลิกจึงเลือกให้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลวันแห่งความรัก และดูเหมือนว่ายังคงเป็นธรรมเนียมที่ชายหนุ่มจะต้องเลือกหญิงสาวที่ตนเองพอใจในวันวาเลนไทน์อีกด้วยค่ะ เลยได้สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ได้ฟังประวัติวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักกันแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ จะเศร้าหรือดีใจดี สำหรับสาวๆที่มีนัดออกเดทเอาไว้เรามีตัวช่วยให้สาวๆมีผิวนุ่มชุ่มชื่น ด้วย CRUSET วิตามินเจลโลชั่นบำรุงผิวก่อนออกเดท เพราะ CRUSET บอดี้โลชั่นบำรุงผิวกายที่ช่วยส่งผ่านความชุ่มชื่น และส่งผ่านผิวสุขภาพดีด้วยเนื้อสัมผัสบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ และยังมีกลิ่นหอมจากส้มและองุ่นเพื่อผิวนุ่มสุขภาพดีในวันออกเดทไปลองใช้กันเลยค่ะ